สวัสดีจ้
สวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
า
า
พบกับพวกเฮาสามคนนะจ้า เซลนิ่มจ้า
เซอร์กิฟจ้า
เซลยาจ้า
มื้อนี้มาสามคนนะจ้าสิมาเมืองอ่ารถมือสองพึ่งเขาไม่ล่าสุด ล่าสุดมากๆเลยจ้า
มื้อคืน
เอาเขามา
เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนยัง
มื้อเช้า
เขามาอีกเหรอบ่
ไม่ล้างเลยใช่
เขามาอีกแล้วจ้า
บ้าลูกค้าคือจะดูเลือกแค่เนาะทีเนี้ยรถกับเขามาหมากหลายเลยทีเนี้ย
จ้า มีรุ่นใดแน่จ้า
ไปเบิ่งดีกว่า
ไปเบิ่งดีกว่า
ไปเบิ่งดีกว่าเนาะ
จ้า
มีตั้งแต่รุ่น D จนว่ารุ่นบุกเบิกเป็นรุ่น M แล้วจ้า
เอ็มร้อยแปด
M ร้อยแปด
มาอีกแล้วเอ็มร้อยแปด
ใช
จ้า
่
มาอีกแล้วเด้อ
จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ
ปะ
แช่งตัวนี้จ้าเป็นรถรุ่น D สองสี่สองศูนย์จ้า บวกเอ่อโค้งกันอ้อยแล้วก็ใบมีดนะจ้า เหมาะสำหรับเฮ็ดนาแต่เจ้าของบ่ได้เน้นรับจ้างนะจ้า สามารถเขาลองอ้อยก็ได้จ้าซึ่งอันตัวนี้เป็นอ่ารุ่นที่เขาลองอ้อยโดยเฉพาะเลยจ้า
รถรุ่นเล็กเนาะ
ใช่รถรุ่นเล็ก
จ้ะเล็กขนาดไหนดูหุ่นเซลได้เหมาะกับรถเลย
ดูเลยจ้ะ
ตัวนี้น่าจะเป็นรถปีห้าเก้าจ้ารถปีห้าเก้าชั่วโมงสองร้อยยี่สิบแปดชั่วโมง
สองร้อย
ใช่เอ่อชั่วโมงน้อยมากเลยนะคะ
ป้าซ้ำรถไม่เลยนะจ้านี่สองร้อยเนี่ย
จ้า ตัวนี้เป็นสภาพยังว่าทันได้ปรับอีหยังเลยจ้า
มาใหม่ๆสดๆร้อนๆ
ล่างกับว่าทันได้ล่างจ้าตัวนี้ดาวอยู่ที่สามหมื่นบาทนะจ้า สามารถผ่อนได้หกปี มีรายปีรายเดือนรายหกเดือน
ได้ปี
จ้า ท่านอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกะทักมาหาเซลล์นิมได้เลยจ้า เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะจ้าเด้อ
งวดรายปีประมาณเท่าไหร่จ้า
งวดรายปีบ่จ้าจะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อย งวดย่อยเดือนละสองพันแล้วก็งวดใหญ่อยู่ที่สามหมื่นเก้า
งวดปีละแค่สามหมื่น่
ใช ค่ะ สามารถจ่ายกี่ครั้งก็ได้ในหนึ่งปี
ปาดปฏิโทปฏิโทปฏิโท
จ้า อันนี้เป็นรถรุ่นหน่อยนะจ้าเดี๋ยวเซลกิฟสิพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งจ้าที่เป็นรุ่นใด
ปะ ครับ มีเบิ้งรุ่นใด จ้า แต่คือเมื่อกี้เซลนี่พาเบิ้งรุ่นน้อยไปแล้วแต่ตามใส่เซลเนาะ
ใช่ เบิ่งแต่เซลคนนี้สิพาเบิ่งรุ่นใดจ้า
เซลเก็บเด็ก เอาก็ต้องเป็นรุ่น M เซลรุ่น M
เซลรุ่น M รุ่น
เอ็ม
M คือรุ่นใหญ่นะจ้า
มื้อนี้ มื้อนี้ก็เลยพาเบิ้ง
เอ็มเก้าห้า
เอ็ม เก้าห้า ยังมันใหญ่ที่สุดได้นี่
ยังไม่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ ใช่ยังไม่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
มี
รุ่น
เอ็ม ร้อยแปด
เอ็ม ร้อยแปดโอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตลงกันเด้อ
อย่าตกเด้อเซลคลิป
เอายาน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  จ้า เอ็ม เก้าห้าขั้นนี้กับพวกตะเขามาเขามา
บ่ทันได้เฮ็ดหยังมันบ่จ้า
บอบอจ้าขีดินยังติด อ่า เป็นรถปีแต่เงื้อ ราคาแปดแสนแปดได้จ้าขั้นนี้ดาวหกหมื่น
รถรถหลายคันจ้าต้องต้องต้องอันนี้เซลเนาะ
จ้า อ่ารถประมาณปีหาเก้าราคางวดต้นงวดนั่นวะจ้างวดกับปีละประมาณแสนเจ็ดเด้บ่หอดสวงเลย
ฮะ
แสนเจ็ด
ถูกมาก
ใช่ ถูกกว่านี้ ไม่มีที่ไหนอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
นอกจากคูโบต้าบ้านด
คูโบต้าบ้านดุ
ง
ง
แต่ว่า อันตัวเซลยังหน่อยก็รถอยู่แล้วจ้า
<laughs>
ปะไปเบิ่งรุ่น
แม่นอยู่ติ
L ต่อ รุ่นที่ยอดนิยมยอดฮิตของเฮาในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือรุ่น L เนาะรุ่นนี้อากาเหมาะสำหรับเฮ็ดงานไร่งานบุกเบิกนะจ้าปะไปดูรุ่น
จ้า
L กับเซลยาหยีคนสวย
สวัสดีจ้า
ช่าง
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับเซลยาหยีเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งรถรุ่น L L ห้าสิบ จ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด จ้า L ห้าสิบ นะจ้ารถเขามาใหม่เขามาประมาณสิบหกคันนะจ้ากะดาวเริ่มต้นอยู่ที่
โอ้โห
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นจ้าแล้วก็ผ่อนหกปีเนาะจ้าแล้วก็ส่งงวดปีละหนึ่งแสนหกพันแล้วก็งวดย่อยเดือนละสองพันจ้าหกปี
จ่ายรายเดือนได้บ่จ้า
จ่ายรายเดือนก็ได้จ้าเดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทนะจ้ะ
อ่า อื ม
สามหมื่นนี่ได้หยังแน่
สามหมื่นก็ได้อ่าใบใบดันดินแล้วก็ผาหลังตัวหนึ่งจ้ะ
บาทเนี่ยสามหมื่นได้ทั้งตัวรถทั้งใบดันทั้งผาน
อ
ปฏิโท
ืม
เบิ่งรถก็งาม
ค่ะ
งามจำใดเบิ่งเซลเอา
จ้า
จ้า อันนี้เป็นรถ L ห้าสิบ
ก็มีหลายคันจ้ะ
จ้า มีรถหลายคัน อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะจ้าบรรยากาศรถเข้าแล้วก็มี
ไปยืนมึง
อ่าที่ล้างอัดฉีดอัดฉีด <laughs>
เอ อ
อันนี้เป็นรถสภาพเดิมๆแล้วก็
ใช่
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังเลยจ้ะบ่ทันได้ปรับสภาพหัวแต่ลงรถมา
จ้ะ อันนี้ยังไม่ล้างเนาะ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆจ้ะ
แต่อันนี้แต่อันนี้เป็นเป็นรถที่ล้างแล้ว
นอกนอกนอกจาก L ห้าศูนย์แล้วมี L หยังอีกแน่จ้าที่เขามารอบนี้
ก็สิมี L สามหก L สี่เจ็ด L สี่ศูนย์แล้วก็ L ห้าศูนย์จ้ะ
อืมแสดงว่ารุ่น L หนักเขามาเกือบทุกรุ่นเนาะ
แม่นจ้ะเขามารุ่นละหลายคัน
L นี่ไงเจอแล้ว L สี่เจ็ด
L สี่สิบเจ็ดแรง
ราคาเท่าใดเซลนิ่มประมาณ
ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่แสนหก สี่แสนเจ็ดนะคะ
แล้วแต่คัน
ราคาแต่ละคันก็ไม่เท่ากันต้องดูจากปีรถแล้วก็ชั่วโมงการทำงานนะคะ
ปีรถชั่วโมงจ้ะ
อันนั้นล่างแล้วบอ เปิดตัวรถหรือเปิดตัวเซลคะ
เปิดตัวรถจ้า
เปิดตัวเซล เปิดตัวเซลรุ่น L
ตัวนี้ยังไม่ล้างใช่ไหม
ยังจ้ะสภาพเดิมๆ
อืม
เพิ่นขี่ดินขี่โคลน
รถรถรถสี่สิบแรงส่วนหลายเป็นรถปีใด
เจ้ายากะสิมีปีห้าเก้าปีหกศูนย์ปีหกหนึ่งก็มีเด้อจ้ะ
ป๊าดปีหกหนึ่งที่ยังมี
ชั่วโมงหน่อยๆ แม่นจ้ะชั่วโมงบ่ถึงพันก็มีจ้ะ
อื ม
งามจำใด
มาดูกัน สุดจัดประหลัดบอก
สวยจัดประหลัดบอก
ขนาดนั้นเลย
มีอยู่หม่องเดียวจ้าอยู่คูโบต้าบ้านดุงเฮานี่ล่ะ
คูโบต้าบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
จ้ะ
ทางไปยังทางไปคำชะโนด
ทางไปคำชะโนด
แม่
จ้า จ้า เป็นจังไดกันบ้างจ้าเข้าไปเบิ่งรถแต่ละรุ่นว่าราคาเท่าใดปีหยังนะจ๊ะเนาะ
จ้ะผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะจ้าโทรหาเฮาสามคนได้นะจ้า
ตามที่เบอร์ข้างล่าง
เบอร์ข้างล่าง
ใช่จ้าเบอร์ข้างล่างเลยจ้า
กะเซลยาเซลกิฟเซลนิมนะจ้าเฮาสามคนกะหาทุกคนหาลูกค้าเขามาเบิ่งรถอยู่เนาะ
จ้า
เขามาเลือกเขามาลองขับได้ด้วยจ้า
ได้แมนจ้า
ใช่คิดถึงรถไถคิดถึงเราคูโบต้าบ้านดุงแล้วเจอกันนะคะ
คิดถึงรถไถ คิดถึงเรา คูโบต้าบ้านดุงแล้วเจอกันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย